สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะสำหรับใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทาง ไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะ หวยหุ้นหวยลาว หวยอานอยนะคะนะจะเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ก็ไม่ทราบนะคะ เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มาดูกันนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมา สลับหน้าสลับหลังนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ศูนย์หก นะคะ ทุกคน ศูนย์ศูนย์หก นะคะ ศูนย์ศูนย์หก นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ เฮงเฮงรวยรวยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ